นักกีฬาสาวตบไทยทำ Movement ที่อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาในกกทใช้เวลา 1 ชั่วโมง ก่อนกลับที่พักเพื่อรับการฟื้นฟูร่างกายสำหรับผู้เล่นที่มีอาการล้าหรือบาดเจ็บจากการแข่งขันที่ต่อเนื่อง ได้รับการดูแลการฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย ที่นำเครื่องฟื้นฟูอย่างไฮเปอร์บาริก และเครื่องฟื้นฟูด้วยความเย็น พร้อมระดมเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ และเจ้าหน้าที่นวด เข้ามาช่วยให้เพียงพอกับนักกีฬา ทีมชาติไทยจะแข่งขันเป็นคู่ที่ 2 ของวันพรุ่งนี้ พบบราซิลเวลา 2 ทุ่มครึ่งที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก โดยทางฝ่ายจัดฝากแจ้งแนะนำว่าควรเดินทางมาด้วยรถสาธารณะ เนื่องจากในช่วงดังกล่าวมีคอนเสิร์ตที่ราชมังคลากีฬาสถานด้วย
มันจะมี area เป็นโซนสีเขาเลยมีสีแดงสีเทาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่แล้วเราได้อยู่ก็จะ